สรุปผลการดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูพาน ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2566 วันที่ 16 ตุลาคม 2566 นางดวงใจ กลิ่นหอม ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอกุดบาก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.อำเภอภูพาน พร้อมด้วยบุคลากร สกร.อำเภอภูพาน ร่วมพิธีเคารพธงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ และกล่าวอุดมการณ์รักชาติ เพื่อแสดงความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ณ สกร.อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร วันที่ 16 ตุลาคม 2566 นางดวงใจ กลิ่นหอม ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอกุดบาก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.อำเภอภูพาน พร้อมด้วยบุคลากร สกร.อำเภอภูพาน เข้าพบนายธีรศักดิ์ สังฆโชติ นายอำเภอภูพาน เนื่องในโอกาสเข้าปฏิบัติหน้าที่รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.อำเภอภูพาน ณ ที่ว่าการอำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร วันที่ 16 ตุลาคม 2566 บุคลากร สกร.อำเภอภูพาน ให้การต้อนรับนางดวงใจ กลิ่นหอม ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอกุดบาก เนื่องในโอกาสเข้าปฏิบัติหน้าที่รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.อำเภอภูพาน และดำเนินการประชุมเพื่อมอบนโยบายการดำเนินงานให้กับบุคลากร สกร.อำเภอภูพาน ณ สกร.อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร วันที่ 18 ตุลาคม 2566 สกร.อำเภอภูพาน จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ ทั้งภายในและภายนอก สกร.อำเภอภูพาน เพื่อเป็นการปลุกจิตสำนึก การมีจิตสาธารณะ และเป็นการน้อมนำพระบรมราโชบายมาสู่การปฏิบัติ ณ สกร.อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร วันที่ 23 ตุลาคม 2566 บุคลากร สกร.อำเภอภูพาน ร่วมพิธีวางพวงมาลา เพื่อน้อมรำลึก เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช ณ ที่ว่าการอำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร วันที่ 24 ตุลาคม 2566 นางดวงใจ กลิ่นหอม ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอกุดบาก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.อำเภอภูพาน เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยมีนายชาญชัย พลกองเสง ผู้อำนวยการ สกร.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้ พร้อมมอบนโยบาย ณ ห้องประชุมโฆสิตโฆษณสันติ สำนักงาน สกร.จังหวัดสกลนคร วันที่ 25 ตุลาคม 2566 นางดวงใจกลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกร.อำเภอกุดบาก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.อำเภอภูพาน พร้อมด้วยบุคลากรสกร.อำเภอภูพาน เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้เรียน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยมีนายชาญชัยพลกองสิงห์ ผู้อำนวยการสกร.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้ ระหว่างวันที่ 25-27 ตุลาคม 2566 ณ ห้องประชุมโฆสิตโฆษณสันติ สำนักงานสกร.จังหวัดสกลนคร วันที่ 25 ตุลาคม 2566 นางดวงใจกลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกร.อำเภอกุดบาก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.อำเภอภูพาน มอบหมายบุคลากรสกร.ตำบลโคกภู ร่วมการประชุมพิจารณาร่างแผนการดำเนินงานของเทศบาลตำบลโคกภู ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ เทศบาลตำบลโคกภู อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร วันที่ 30 ตุลาคม 2566 นางดวงใจกลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกร.อำเภอกุดบาก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.อำเภอภูพาน มอบหมายบุคลากรสกร.อำเภอภูพาน ร่วมกิจกรรมภาคีเครือข่าย ในการต้อนรับว่าที่ร้อยตรีอภิชัยศรีเมือง ผู้ตรวจราชการกรมการปกครอง เขตตรวจราชการที่ 11 และ 14 ในการลงพื้นที่อำเภอภูพาน เพื่อตรวจเยี่ยมและติดตามการปฏิบัติงานตามนโยบายรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย กรมการปกครอง วันที่ 31 ตุลาคม 2566 สกร.อำเภอภูพาน ดำเนินการจัดประชุม เพื่อมอบนโยบายการดำเนินงาน วางแนวทางในการพัฒนา ปรับปรุง หรือให้ข้อเสนอแนะ เพื่อปรับปรุงการดำเนินงาน และติดตามผลการดำเนินงานของสกร.อำเภอภูพาน ณ สกร.อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร